สรุปข่าวพิชิตโควิด-19 รายวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 9,635 รายนับเป็นสถิติสูงสุดของไทยนับตั้งแต่มีโควิด-19 มาเป็นผู้ติดเชื้อเรือนจำ 6,853 รายผู้เสียชีวิตวันนี้ 25 ศพไทยอันดับที่ 91 ของโลก หมอพร้อมเปิดให้ประชาชนกลุ่มอายุ 18-59 ปีลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด 31 พฤษภาคมนี้ยอดจองฉีดวัคซีนโควิด-19 ผ่านหมอพร้อม 6,389,930 ราย ทำเนียบรัฐบาลนายกเรียกอนุทินทีมหมอถกด่วนบนตึกไทยคู่ฟ้าหลังคลัสเตอร์เรือนจำนักโทษติดเชื้อพุ่งสูงดึงอาจารย์นิด้าร่วมทีมสร้างความเข้าใจประชาชนสู้ข่าวเฟกนิว รัฐสภาประธานชวนสวมหน้ากากในสภาแต่ถอดช่วงอภิปรายได้สภาต้องทำงานแต่ให้งดก็ยินดีออกข้อปฏิบัติสื่อมวลชนในการทำข่าวกระทรวงพาณิชย์ไทยและของนิวซีแลนด์เห็นพ้องหนุนเอเปกขับเคลื่อนการค้าสู้วิกฤตโควิด-19 กระทรวงศึกษาธิการกำชับสพฐ.จัดสอบม.1 ถึงม.4 เข้มมาตรการป้องกันโควิดเคร่งครัดกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งคณะทำงานบริหารจัดการจุดฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 โดยใช้พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศผบ.ตร.เชิญชวนฉีดวัคซีนย้ำเป็นวาระแห่งชาติตำรวจนครบาลฉีดไปแล้ว 50% สปสช.เตรียมเงิน100 ล้านบาทเยียวยาผู้แพ้วัคซีนโควิด-19 กรมราชทัณฑ์ข่าวใหญ่เรือนจำกลางเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อ 4,000 คนจากทั้งหมด 6,500 คนเรือนจำพิเศษธนบุรีพบนักโทษติดเชื้อ 1,104 ราย ปิดตำนานสุกี้โคคาสยามสแควร์หลังเปิดให้บริการมากว่า 54 ปีหมดสัญญาไม่เกี่ยวกับโควิด-19 สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยยื่นหนังสือขอให้ช่วยซุปเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์ทที่ตั้งอยู่ในศูนย์ค้าจะให้บริการถึง 21 นาฬิกาส่วนร้านอาหารสะดวกซื้อจะให้บริการเวลา 4:00 ถึง 5 ทุ่ม อ้อมพิยดาโพสต์หลังฝันเห็นพ่อเปียกพิสารถ้าพ่ออยู่คงได้ลุ้นกับโควิด นัทนิสามณีบล็อกเกอร์คนดังรีวิวเดินทางไปฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่สหรัฐอเมริกาขั้นตอนง่ายมากฉีดฟรีไม่ต้องลงทะเบียน Walk in ไปได้เลย เด็กแว้นแข่งจยยเย้ยพรกฉุกเฉินไม่กลัวโควิดรายแรกที่หนองแคสระบุรีรายที่2ถนนทางหลวงมอเตอร์เวย์สาย 7 ช่วงกิโลเมตรที่ 52-57 ฉะเชิงเทรา ภาคตะวันออกจันทบุรีโรงพยาบาลพระปกเกล้าแถลงกรณีผู้ป่วยสมองขาดเลือดไม่ได้เกิดจากการรับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ราชบุรีคลัสเตอร์โรงพยาบาลบ้านโป่งเริ่มจากเคสหญิงเฝ้าไข้ลามติดเชื้อ 30 เสียชีวิต 4 พระนครศรีอยุธยาอำเภอนครหลวงวุ่นเจ้าหน้าที่ติดโควิดกลุ่มเสี่ยงติดด้วยอีก 3 ราย ภาคอีสาน อุดรธานีคลัสเตอร์ใหม่จัดสู่ขวัญ ฉลองลูกหลานจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่น ติดเชื้อ 9 ราย นครราชสีมาแห่แชร์ภาพกู้ภัยใส่ชุด PPE เดินเท้าเป็นกิโลเก็บศพปริศนาริมทางรถไฟชุมทางจิระ ภาคใต้นครศรีธรรมราชคลัสเตอร์ 2 กลุ่มแม่ค้าตลาดสดหัวอิฐพบผู้ป่วยติดเชื้ออีก 30 ราย สงขลาตรวจเชิงรุกโรงงานแปรรูปอาหารทะเลอำเภอจะนะพบติดเชื้อ 65 ราย ต่างประเทศแพทย์อินเดียพบเชื้อราดำในผู้ป่วยและผู้ที่หายจากโควิดชี้มีฤทธิ์รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต เกาหลีเหนือผวาโควิดถอนตัวออกจากการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย รัฐอาริโซนาสหรัฐ อันเดรอาเมซามิสยูนิเวิร์ส 2020 จากเม็กซิโกตอบคำถามโควิด ฉันเชื่อว่าไม่มีวิธีที่สมบูรณ์แบบที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างเช่นโควิด -19 ค่ะ แต่ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันควรทำคือการล็อกดาวน์ก่อนที่ทุกอย่างจะเลยเถิดไปขนาดนี้ เพราะเราสูญเสียชีวิตไปมาก และเราจ่ายต่อการสูญเสียนี้ไม่ไหว เราต้องดูแลผู้คนของเรา เพราะฉะนั้นฉันเลยจะดูแลพวกเขาตั้งแต่ต้น อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ สาวเมียนมาติดโควิดคลอดลูกกลางดึกในโรงพยาบาลสนามนิมิตบุตร คิดไม่อยากตั้งชื่อลูกนิมิตบุตรตามชื่อสนาม สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน